สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกตำแหน่งในการเรียนท่าเก่าๆนะครับ ซึ่งเราก็ต้องบินไปที่ภูเขาที่เราแข่งโปเกมอนลีกนะครับ เราก็จะลงมาที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นะครับ ก็เข้าไปข้างในครับ แล้วเดินมาทางขวาครับ ก็จะเจอกับผู้หญิงนะครับ ใส่ชุดสีเขียวนะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ Heart Scale ครับในการเรียนท่าเก่าๆ เราจะหา Heart Scale ได้ที่ไหนครับ เราก็ต้องบินมาที่เกาะอากาล่านะครับ มาตรงเมืองที่อยู่ใกล้จุดของถนนหมายเลข9ครับ เมื่อบินมาแล้วนะครับ เราก็ลงมาข้างล่างครับ มาที่ถนนหมายเลข9ครับ เราก็เดินลงมาครับ จะเจอกับที่ตกปลานะครับ เมื่อถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ต้องเตรียมโปเกมอนครับ ซึ่งจะต้องมีท่า Thief นะครับ ซึ่งเป็นท่าขโมยของ ก็อยู่ที่ TM 46 นะครับ เราก็ใส่ให้ตัวไหนก็ได้ครับ ที่สามารถเรียนได้ครับ ผมก็จะใส่ให้กับฟูดินนะครับ ต้องทำช่องให้ว่างนะครับสำหรับไอเทม ซึ่งเราจะเอา Heart Scale เนี่ยใส่มาที่ตัวฟูดินนะครับ แล้วเราก็ตกปลาครับ ตัวที่เราจะต้องเจอนะครับก็คือเจ้าเลิฟดิสนั่นเองนะฮะเลิฟดิสเนี่ยจะมีโอกาสถือ Heart Scale 50-50 นะครับ บางทีเราตีไปก็ไม่เจอนะครับ ก็ต้องตกจนกว่าจะเจอนั่นเอง พอเราเจอมาแล้วเนี่ยก็กดตีฟตีได้เลยนะครับ กรณีอย่างนี้คือไม่เจอนะครับ งั้นเรามาดูกรณีนี้ครับ นี่คือแบบเจอนะครับ ก่อนที่จะขึ้น XP นะครับ ก็จะมีขึ้นว่าฟูดินนั้นได้ขโมย Heart Scale ไว้แล้ว โอเคครับ คราวนี้เราก็ได้ Heart Scale มาแล้วนะครับ เราถ้าเกิดเราอยากฟาร์มเนี่ย เราก็ต้องถอด Heart Scale ออกทุกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ขโมย Heart Scale อันต่อไปได้นะครับ และ Heart Scale มีวิธีอื่นอีกไหมที่จะหาได้ ก็ปกติก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ต้องหาจากเจ้าตัวนี้โดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคเก่าๆ ก็ต้องใช้วิธีนี้เหมือนกันนะครับ แต่ภาคนี้ก็มีโอกาสตกได้อยู่เหมือนกันครับ แบบอยู่ๆก็ตกได้ Heart Scale เลยก็มีเหมือนกัน เอาล่ะ แล้วเราคุยกับผู้หญิงใส่ชุดสีเขียวนะครับ แล้วเราก็เรียนท่าเก่าๆได้นะครับ ซึ่งมันจะต้องมีประโยชน์มากแน่ๆครับ ในกรณีที่เราจะทำทีมนะครับ เพราะว่าบางตัวเนี่ยเราจะต้องเรียนท่าเก่าๆ แล้วก็เอามาใช้ หรือใช้ประโยชน์ในบางโอกาสนะฮะ โอเคครับ ในคลิปนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ